เออสวัสดีครับคุณพิเชษครับ
ก็ว่ากันแหละครับคุณธนากร
ให้มึงปากดีอีกเลย
คุณจะว่ายังไงนะครับคุณธนากร คิดเหมือนผมไหมครับ
รู้สึกว่าโค้กกับบาเลตหมดแล้วรู้สึกจะมีที่ว่างให้เล่นเยอะแยะ
มันจะมีที่ยืนให้ผมอยู่นะครับ
รู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับผม
จะมีที่ยืนก็ได้ โลกใบนี้มันอยู่ยากซะเหลือเกิน เฮ้ยสัตว์เลี้ยงกูกระสุนพกไม่สามสิบวะ
เปิดแพ็คละอ้าวเดี๋ยวมันหมดอายุ แพ็คเฟีย ขอได้ของโคโหได้ดาบสองอะไรดูดิ โอ้โหได้เขา โอ้โห
โง่เลยโดนสวมเข่าเลยเฮีย
โอ้โหได้เขาต้องสองอัน โอ้โหถุงมืออันหนึ่งละ ขาดอะไรวะขาดอะไรเนี่ย
สวมเข่าเลยเฮีย มันโนบาร์มันจะให้กูเล่นได้ไงล่ะครับ
ขาดอะไรมั่งวะ
มาสนองความตันหาพวกมึงเอาบาร์มาให้กูมา
โอ้เธอสักขาดอันเดียวขาดตาอันเดียว ใส่ห้าชิ้นถึงจะสปีดบวกสิบโอ้ยบ้ากันละมัง
ยืมบาร์หน่อยดิเอามาสนองตันหาพี่หน่อยน้อง
ขาดตาอันเดียวทำไมให้กันไม่ได้หรือไง บอดูมันทำกับกูดิ
ไหนวะที่จะให้บาร์ผมเนี่ย
มันไม่ให้ตากูอะ
เออนี่ไอ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ นี่เออยืมหน่อย
โอ้ย จะกดแรง login
โอ้เอามาสนองตันหากูดิ
แม่งไปกดอะไร คาน วันนี้มันแจกเอ่อทำพีเจ็ดวันเฮ้ยทำพีเจ็ดวันสามวันเฮ้ยวันเดียว <laughs> บอสรู้สึกไงบ้างครับแล้วมันแจกวันนี้ บอย
คนละกึบสองกึบ เยี่ยมเย็ดเค
อืม
หัวแตกเลย
อืม ไม่เกิดอืมเกิดแล้ว
อุ้ยไม่ยิงวะกระเด็นเลยมึง
ต้องอยู่กองใหญ่แน่นอน
เหี้ย
ให้ตุกแล้วเนี่ย
ดูรถเลยเหรอเอ็งมั่นใจนะ
ฝ่าย
อ๋อตุก
ตายโหดจังวะไอ้สัตว์ ตายห้าเลยเหี้ยยอด
ถ้าเราบุกนี่เราจะได้กินมันไหมเนี่ย
ไปเฮีย ไม่ไหวว่ะบาร์ลูกหมดแล้ว
อุ้ย สัตว์อุ้ย
บาร์แม่งให้กูมาลูกน้อยเหลือเกิน
เฮ้ยออกมาช่วยดิไอ้หุ่นเหล็ก หุ่นเหล็กรอพ่อเหมือโอ้โหไอ้หุ่นเหล็ก
ไอ้เฮีย
เฮดช็อต
อ๋อมันซ้าย
กูยืมของมึงมึงยังมาด่ากูอีกเหรอ ควรจะดีใจเฮียที่กูยืม
อุ้ย เหี้ยกินเนี่ยก็ตาย
พ่อสตรอเบอรี่ว่า โหรัด
กูนี่อุตส่าห์ยืมนะเนี่ย
บอยมึงเล่นเป้ากลมเปล่าวะ กูจะลองเล่นเป้ากลมดูดิ
เล่นเป้ากลมอ่ะเป้ากลมเล็กสุดอ่ะ
รอจำป่วนกูอวกาศเลยสัตว์
มันตรงเหรอวะเป้ากลมนะ
หลบหน้าหลบหน้าหลบหน้า เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมันบั๊กรอกูเลยสัตว์ ไม่ค่อยได้บั๊กแล้ว
ว้า กูจะถอยก่อน
โอ้ยเหี้ยไม่เอาแล้วไอ้จานนี้ยังดีเฮ้ยมามาเย็ก
เปลืองกระสุนมากเลยจริงๆ
ยืมไม่ โอ้โหยืมหน่อยดิ โธ่แม่งไม่เอาแล้วแหละ
มีระเบิดดูไหม
เออเอาแม่ง
วะมันเหลือสักลูกเลยบ้าเอ้ย อู้
เออมึงยิง เว้ยมึงยิงดิเหี้ย ขายบีสัตว์
โคตรโหด
เว้ยเอาแม่งเลยเสียเวลา พอเหี้ยละครับ
ว้า
ไปก็เหี้ยแล้ว
ผมนี่แต่ละแต่แต่แต่เลยครับ
รอรถเอง
ลองมาลองเล่นเป้ากลมดู
ไอ้เหี้ยบายิงวัว ผิดอะไร
บุกเข้าไปอย่าถอย
เอาไอ้เหี้ยนี่แม่ง เจ็บแล้วเหลือหกเหลือหกเหลือหกเอาเอาเหลือหก
หุ้ย
โอ้
เอา
หุ้ยบอม
เว้ยปิงมันเยอะจังวะ
เหี้ย
ว้า
เจอไก่เว้ย
ตายหาไปแล้วไง
เว้ยมันมันปิดเติมก็ยังแหลกอยู่กลางเว้ย
ว้า
กลางเว้ยกลางเว้ยกลางยาว
เปลี่ยนมาเป็นล็อกแมน
อุ้ยเย็ดลูเย็ด
เอาดิ
แล้ว
ลู
เอาดิโอ้โหเอายับยับยับกลางกลางสองเหรอวะ
โคตรเฟีย
คุณเข้าไปนี่คุณยิ้มเลย
ไม่เฟกแน่นอนเลย
ยิ้มเลยเจอพก
นั่นนั่น
อืมไม่เห็นเรา
อุ้ยโอ้เต็ม
ไปบาร์กลางอีกแค่พวกกลุ่มใหญ่เลยเนี่ย
หน้าเลยสัตว์อาร์พีจี
งานแล้วไม่โดน
โอ้ยเฮีย
เหี้ย
ของมัน
โดนเลยสัตว์
ไปไหนไม่ได้เลยสัตว์
วะ
กลางกลาง พลาดพลาดเลยเฮีย
ว้า จะมีใครมีล็อกแมนเหมือนเรามั่ง
วายไม่ก็ตายเลยไอ้เหี้ย
ตายดิเฮียมันแม่นนะสัตว์ยิงของมัน
แบบสัตว์
ลงมา
ไอ้เหี้ยนี่ยิงกูแก้แค้นก่อน
กลางเว้ยกลางขึ้นเฮ้ย
ว้า
เหี้ยไก่อยู่ไหนวะ
ขึ้นขึ้น เชื่อมแล้วเฮ้ยระวัง
เสียมอ่ะ
เชื่อมเชื่อม
ตัดไปก่อน
แม่นนะสัตว์
เตรียมเลยสัตว์ยิงกูเนี่ย
อุ้ยตกใจนึกว่าโคก
หรือมันแม่นหรือมันโปก็ไม่รู้ ทะเลทะเล
อืม
กระเด็นหมด
ซาซาซาบูเฮ
ซาบูซาบูซาบูเฮ้ยกูยิงบาตายกูไม่ได้แล้ว
ว้า ไม่น่าแม่งไปโหงให้มันเลย
จะเปิดโปรแล้ว
บ้า
หน้าแล้วเนี่ย
ไม่ครบเซตอะมันก็เลยไม่ไวอะโหถ้าครบเซตนี่อย่างไวเลย บอยเฟียมึงครบเซตวะ
เฮ้ยรุ่นยืมบาตาดิ เอ็กเนี่ยเอามายืมเอาเทพเทพก็ได้ครับยืมหน่อยครับ
ตรงกล่องยิงไม่ได้อย่างเงี้ย
อีกผมครับผม
กล่องสองของฝั่งมันอะ
อุ้ยเยอะ
เฮ้ยเหี้ยเขามันมาด่ากูก่อนน่ะกูผิดอะไรอ่ะ
เออ หัวขาดจัด แต่เหี้ยยิงไว้
ผมมาซี่
แก้แค้นเลยนะสัตว์
โอ้โดนลุม
ไปแม่งยิงไปได้ห้าเม็ดยิงไม่ออกแยะปืนแม่งแบบ
เออไงวะ
อืมเห็นเห็นเห็น
เออ
เฮ้ยมันแหลกอะไรวะเนี่ย ลูกปืนแม่งไม่ออก บอลมันแหลกลูกปืนไม่ออกอ่ะ
อยู่ข้างรถว่ะ
อู้ไอ้เหี้ยมันเด็กนี่สัตว์
เลเดชเลเดช
เรียบร้อยไอ้สัตว์เจอกูอะของจริง
เหี้ยห่าเย็ด
ทุกตัวกูอะของจริงไอ้สัตว์
เฮ้ยปืนแม่งเหมือนจะบั๊ก
ที่ไหนครับ
เป้าออกไม่ตรงหรือว่าเป็นเพราะเป้านี่ก็ไม่รู้
เออป้าเนี่ยเจอกูคนยิงเป็นไอ้สัตว์ ถ้ามันยิงกูก่อนนี่กูไอ้นั่นเลยนะรู้เลยอะ
ปกติเนี่ยนี่แหละอันเล็กสุด
อุ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยบากูไม่ซูมเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โหเว้ย
เกือบหนีไม่ทัน
เสียลมว่ะ
ว้าย บึ้ม อุ้ยนี
เว้ยบาไม่ซูมอีก
่นิดหน่อยเราก็เอานิดหน่อยเราก็อ้ว ตุ้มเนวดาเนวดาเนวดาตายไปแล้วจ้า
ตุ่มประเด็น
อยู่รถเว้ย
โผล่มาซี่บึ้ม อ๋อไม่โดน
อยู่รถว่ะ
เออตุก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  โอ้ปิงขึ้นนี่หว่า
ไหนวะ
ผมว่าทำไมถึงไม่โดน ไม่ตัวชนะแล้ว
สมหน้า
ที่ได้แม่งมันรู้มุมไว้สัตว์ ไม่เชิงรู้มุมมาเหมือนมันรู้ไอ้เหี้ย
โอ้ยทำไมทีมเรามันทำห่าอะไรเนี่ย แม่งเราก็ดันเข้าไปเต็มๆแม่งไม่ดัน ไม่รู้ว่าน่าจะแพ้ล่ะฝั่งมันตัวทีเด็ดมา
เนี่ยไอ้สัตว์ แม่งไม่สู้มันไม่ได้ไอ้สัตว์
กระโดดหลบแบบบี้ตัน จะเต้นวันนี้ทำให้เรา
เอา
ฟื้นเลือดได้อย่างรวดเร็ว
เอาเลย เอา
เห็นเขาเล่นบอมกันเราก็อยากจะเล่นบ้าง
สู้มันไม่ได้เหี้ยแม่งมันเหมือนมันบอกถูกมันบั๊ก เทปเทนจะเล่นป่ะครับเล่นก็เล่นเลยทำโอเคโอเค
แต่ซิงเกิลมั่งมันจะมาเบรกทีมเราเหรอ
เจอยิงตั้งแต่เกิดไปแม่งก็ร้องอีก
วะ
ว้าชนะ ซิงเกิลก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปนะครับ ซิงเกิลจะมาสู้ชื่อเจอยังไง
กูสู้แม่งไม่ได้อะครับ เว้ยมันไม่วิ่งยาวเว้ย อยู่ข้างเนินตลอดเลย
อืม อาบแล้ว โอ้มาถึงบ้านก็อาบแล้วเนี่ย อืม login เสร็จแล้ว ละ วันที่ยี่สิบแจก อี เอ็กซ์ เดี๋ยวไปลงเฟียต่อ
ยาวเว้ยยาว
กุญแจเหลือเป็นโขเลย ว่ากุญแจเหลือยัง โอ้ร้อยสิบเจ็ดอัน
โอ้ยเฮียยาวเว้ย ยาวเล่นกูแล้วเนี่ย
ไปละ นี่มัน